ด้วยจิตวิญญาณเอาพระธรรมร้อยเรียง
ได้วางอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพและอื่นๆให้เรียบร้อย
หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน คืออาริยาสงฆ์ ผู้วิญได้อยู่ดีกินดี เทิดทูนบายพิจี
เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้เด็ก สตรี
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ
หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งทุ่งภูตาแบ มัน
มีบุตรจำนวนสองคน มีรายได้หลักครอบครัวมีฐานะยากจน รายได้ไม่เพียงพอ สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในครั้งนี้ ใช้จากปกครองอำเภอสังขะ รายงานจิตอาสา
ของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่ คุณปราณียิ่งดีและครอบครัวครับ อ้าว อ้าว พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและพระพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัช หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาตำบลไพรพัฒนาท่านบนเวทีด้วยแหละนะครับ
รายชื่อนักเรียนที่รับทุนการศึกษาจากโรงเรียน
ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดหนึ่งร้อยสาม เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านด้วยนะครับ บอกทีมงานด้วยนะครับฐานะจาโรตำบลจรัส อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับกรรมการมูลนิธิท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการ กล่าวชื่อสถาบันนะครับเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาครับใหญ่จะในจังหวัดศรีสะเกษปีละหลายที่ด้วยกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับสร้างมูลนิธิ หลวงปู่สวงมาสวงหลวงปู่สวงครับ ที่หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาเจ้าคณะ
สาธุ อ่ะอิทิตังบริตังตุมหังคิปเมวัฏมินทตุสัพเพปุเรนตุสังกปา